นายภาณุมาศ ลิ้มสุวรรณ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมด้วยพลเอกธราพงษ์ มะละคำ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การโอนทรัพย์สินระบบจำหน่ายไฟฟ้าของกองทัพบก เป็นทรัพย์สินของ PEA ณ กองบัญชาการกองทัพบก สำหรับการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือดังกล่าว เพื่อให้การโอนระบบจำหน่ายไฟฟ้า เป็นไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมาย และสอดคล้องกับระเบียบกระทรวงการคลังกำหนด โดยทรัพย์สินที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาครับโอน ได้แก่ อุปกรณ์ติดตั้งในระบบจำหน่ายแรงสูง ยี่สิบสอง กิโลโวลต์ และ สามสิบสาม กิโลโวลต์ ระบบจำหน่ายแรงต่ำ หม้อแปลงจำหน่ายแรงต่ำ เมนชายคา มิเตอร์ย่อย หลังมิเตอร์ประธาน และระบบจำหน่ายไฟฟ้าต่างๆ ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นผู้สำรวจและปรับปรุง ให้เป็นไปตามมาตรฐาน